แล้วก็จันดำ
พูดตรงมาพูดตรง
โอ้ตกใจพ่อค้า ตกใจหมดวันนี้ครับป๋า
สวัสดีครับ
อืมป๋ามาแต่เช้าเลยเหรอ
มาตั้งแต่ตีสี่
มาแต่ที่สี่
อืม
โอ้โห ยกเหมาเหมาป๋าเหมา มีโอกาสนะเนี่ย
เขาเหมาไปแล้วนู่นเขาเหมาไปแล้ว
เหรอ ยกถาดเลยใช่ไหม
เขายกถาดไปแล้วเท่าไหร่วะ
ถาด ถาดแบบนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย ถาดแบบนี้เท่าไหร่ครับ
ยกถาด
ครับ
สามร้อยห้าสิบ
เนี่ยเมื่อเช้าขายทุนไปสามร้อยเขาได้ไปต้นหนึ่ง
อืมยกถาดอย่างเงี้ยนะมันเป็นเป็นดำเป็นดำลุ้นใช่ไหมครับ
อืม
มันเชื้อเขาซื้อมามันมีเชื้อ
มันมีเชื้อเขามีเชื้อเขามีเชื้อ
อ๋อมีเชื้อ
แต่ว่าเราก็แกะได้มาสามสี่ใบแล้ว
เมื่อกี้
แต่มันยังไม่ออกยังไม่เปิดด่าง
มันมีโอกาสที่จะด่างนะครับ
เมื่อกี้
มีโอกาสที่จะด่างสามร้อยห้าสิบถาดนี้นะอ่ะให้ดูหนุ่มเกษตรให้ดูหน่อย
เมื่อกี้เปิด อะไรวะ เปิด จันดำไปต้น
ไม่เมื่อเช้าคนดูเป็นไงเขาได้ต้นหนึ่งเหรอ
ไม่ได้ดูเป็นแล้วเขาซื้อไป
อ๋อคุณดูเป็นเขาก็ได้เลยใช่ไหมฟุกเลยใช่ไหมครับ
เขาซื้อไปเขาก็บุ๊กไป
อื ม
สามร้อยเอาเท่ากัน
เออป๋ายกไปแล้วเนี่ยเอาโอเค
เอา
เพราะวันนี้จะนอนนี่เมาแล้วก็ซื้อแม่งเรื่อย
จัดไปป๋าจัดไป
ก็ไปคัด
เฉย ดีกว่านอนอยู่เฉยๆ
ใช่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 ใช้เงินกันไป
ไปคัดเอา เพราะว่า
บายบาย
กระถางนี้เท่าไหร่ครับ
สองร้อย
อ่ะแบบนี้สองร้อยด่างทุกกระถางเลยนะ ไม้ที่เจ๊เขาคัดมานี่ก็คือไม้คุณภาพนะครับ ผมเนี่ยตัวด่างเหลืองด่างเลยนะครับผม
เอ้าไม่เอาตังค์เลย
เอา
แล้วอย่างชำใบนะครับเท่าไหร่ครับ
คุณค่ะจำใบร้อยร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบอย่างนี้สองร้อยนะครับ
แต่ว่ากระถางใหญ่นี่ราคาสูงขึ้นไปหน่อย
อ่า เท่าไหร่ครับครั้งใหญ่กระถางใหญ่ครับ
อันนี้นะอยู่เจ็ดร้อย
อันนี้เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเก้าร้อย
อืม กระถางสิบนิ้วนะครับ ผม อืมยกไปแล้ว ยกไปอาลาดได้นะ <laughs> อืมโอเคครับผม ประมาณนี้ โอ้อันนี้สวยนะครับเจ๊
อันนี้สองพัน
อันนี้สองพันลายดีๆ
อันนี้ อันนี้สวยกว่าเพราะว่า
อ่ะมีเบอร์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 โทรไหมครับผม
มีค่ะ
อ่ะครับผม
ศูนย์เก้าเจ็ด
ครับ
หกสองสี่ เจ็ดเก้าเจ็ดแปด
มีส่งไปรษณีย์ไหมครับ
มีค่ะ ส่ง
โอเค เจ๊ชื่ออะไรครับ
กระถิน
เจ๊กฐินเนาะนะครับผม เผื่อท่านไหน
เจ้าแม่ยักษ์ซาอุสมัยก่อน
อ๋อ ครับผมยักษ์ซาอุ
เจ้าแม่ยักษ์ซาอุ ตอนนี้ก็เป็นเจ้าแม่
กวักไปแล้ว
กวัก
อ่า โอเค สอบถามเจ๊เขาได้นะครับ ผมนะครับเอาตามเบอร์โทรเลยเผื่อท่านไหนสนใจราคาเบาๆอย่างเงี้ยครับต้นทุนน้อยๆนะซื้อได้ กวักนะครับ ผม ซื้อกวักเขียวไม่ต้องแล้วเอาเล่นกวักด่างเลยราคาเบาๆนะครับ เนาะ
ใช่เดี๋ยวกวักเขียวไม่ไม่ไม่ปลูกกันแล้วต่อไปเพราะว่าไม้ด่าง
อืม เล่นให้มันมีหลากสีเนาะมันจะได้สวยงามนะครับ เป็นไม้มงคลแล้วก็หลากสีด้วยนะครับ เอาไปประดับสวนกันเอาไปประดับหน้าร้านหน้าบ้านกันนะครับ ไม้มงคลเรานะครับเอาเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์เก้าเจ็ดหกสองสี่เจ็ดเก้าเจ็ดแปด
ขอบคุณครับผม